เด็กจะไปปักซอยมีใครจะเอาอะไรไหมมีมีจดนะกูจะฝากซื้อยาสีฟันหน่อยไม่ต้องจดหรอกพี่จะโปเอายาสีฟันอะไรเด็กๆก,กสมองดีเด็กๆจําจได้อยู่แล้วมึงแน่ใจนะแน่สิเชื่อเด็กๆพี่จ,จะโปจะอะไรกูเอายาสีฟันแมวกลิ่นสเปีย์มินสำหรับแมวผู้ใหญ่อายุ18ปีสูตรผสมใบสนแหน่จากดอยแม่สลองรุ่นดับเบิลแอทแท็กซูเปอร์คินผสมฟร์ไลน์สูตรกลางคืนไม่มีน้ําตาลร,รุ่นพิเศษเพิ่มมินสองเท่ามีเม็ดบีดเพื่อลมหายใจสดชื่นขนาดหลอดสีฟ้าเอา2หลอดหนน่่อเเดดดด็็กกโงพีวาจม จำจำได้สิจำได้นะเด็กๆความจําดีพี่มีเอาอะไรอีกพี่ฝากซื้อข้าวร้านแป๊แอลหน่อยพี่เอาข้าวผัดเปรี้ยวหวานทะเลกุ้งไม่เอาหมึกไม่เอาเอาหว,วานหวานผงชูรสไม่เอาเกลือไม่เอาผักไม่เอาหัวหอมไม่เอามะเขือเทศเอาแต่แตงกวากับสับปะรดราดบนข้าวคุกกะปิโป๊ะไข่ดาวไม่สุกเกินไปนะขอแบบไข่แดงยางมะตูมอะให้เขาใส่ซอสพริกมาด้วยพริกน้ำปลาเยอะๆเลยแล้วก็เอาไข่เจียวเปล่า,าหนึ่งถุงเอา ไม่เอาไข่ไก่นะแล้วก็ช้อนพลาสติกด้วยนะน้องเด็กขอบคุณมากสบายมากไว้ใจเด็กๆได้เลยเดี๋ยวเด็กๆจัดการให้อ่ะไหนมึงทัวรให้กูฟังดิฝากอะไรไปบ้างออของพี่สั่งอะไรพี่ก็ลืมของพี่ของพี่ของเล่นนะของพี่ของเล่นน้องเด็กพี่ฝากซื้อของด้วยสิจ๊ะเด็กไม่ไปแล้วอะเอ,อ้าเอ,อ้าอีสัสเอ้าแล้วพี่ฝากอ,อะไรเนี่ยลืมไปแล้ว